ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ สองราศีเงินล้านวิ่งชน โชคลาภลอยเด่น จะถูกตรงๆบนล่าง จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่งชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ผู้เปรียบเสมือนนกฟินิกซ์ที่การเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกภายในจากสัญชาตญาณไปสู่ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่มีพลังและมีความสร้างสรรค์ การเงินขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ที่ติดต่อสัมพันธ์ด้วย ถึงจะมีโอกาสหารายได้ได้มากขึ้น แต่ถ้าใครคิดอยากจะรวยทางลัดด้วยวิธีนี้อาจจะต้องเสี่ยง แต่ก็อย่าประมาท เพราะอาจจะโดนโกงได้ ด้านการงาน ถ้าจะลงทุนเอง หรือมีมิตรสหายเข้ามาชักชวนให้ร่วมหุ้น ด้วยเงินจำนวนมาก ทำโครงการอย่างอภิมหึมาโปรเจกต์ ก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียด เพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ การสร้างวิมานในอากาศสำหรับมนุษย์เงินเดือน ถ้ากำลังเบื่องาน เบื่อเจ้านาย อยากลาออก ควรอดทนอดกลั้น เพราะอาจจะเจอสิ่งที่แย่กว่านี้ นอกเหนือจากนี้ ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไป การเงินจะเริ่มดีขึ้น จะมีหนทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น บางท่านรวยมามืดก็เป็นได้ โอกาสดีๆกำลังจะมีมาเยือนอย่างแน่นอน ขอให้คุณขยัน อดทน ตั้งมั่น อยู่ในศีลธรรม ผลตอบแทนจะดีเกินคาด ด้านความรัก ความหึงหวง หวาดระแวงของคนรักคู่ครองที่มากเกินไป ที่ไม่สามารถจะเก็บความรู้สึก จนต้องอยากอธิบาย หรืออยากจะระบายออกมาแรงๆ ก็ควรระวัง เพราะอาจจะบ้านแตกได้ คนโสดกำลังดี มีคนเข้ามาชื่นชอบ และมีตัวเลือกเยอะ ด้านสุขภาพ ยังอยู่ในระยะที่ควรระวัง การใช้กล้ามเนื้อแขนขาหักโหมมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ 2. ราศีกัน ราศีแห่งนางฟ้าที่ปรารถนาความงดงาม ความบริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบ ดังนั้นภารกิจของนางฟ้า คือพยายามกำจัดสิ่งสกปรกที่มีมลพิษให้พ้นจากชีวิต ร่างกาย หัวใจ และคอยหาสิ่งใหม่ๆมาเติมเต็มชีวิตให้บริสุทธิ์งดงาม การเงินรอบคอบให้มากขึ้นเพราะอยู่ในช่วงที่ระยะมีคนเข้ามาหาอาจจะมีคนมาหยิบยืมหรือถูกหลอกลวงได้เพราะช่วงนี้การเงินสะพัดมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ดังนั้นควรระวังให้มากเป็นพิเศษด้านการงานงานบริการหรือการค้าขายออนไลน์รวมถึงการเขียนนิยายรักจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาแต่ถ้ากำลังมีเรื่องขัดแย้งก็ควรไกล่เกลี่ยประนีประนอมเพราะจะอยู่ในช่วงที่คุณนั้นอาจจะเสียรู้นอกเหนือจากนี้การงานจะค่อยๆราบรื่นขึ้นดังใจหวังอย่างแน่นอน ด้านความรักนั้นตามใจท่านอยู่ในระยะที่ควรทำตามความต้องการคู่รักหรือคู่ครองต้องการที่จะให้คุณดูแลเป็นพิเศษดังนั้นเอาใจใส่ให้มากส่วนคนโสดการเดินทางไกลจะเป็นโอกาสได้พบรักหรือเนื้อคู่ด้านสุขภาพยังอยู่ในระยะที่ควรพักผ่อนให้มากขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคเรื้อรังประจำตัวอยู่แล้วเพราะอาจจะอาการกำเริบ การทำนายดวงของสองราศีนี้ถือว่าเป็นสองราศีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งก่อนหน้าอาจจะมีความทุกข์ยากลำบากตนแต่หลังจากนี้สองราศีนี้จะเป็นดวงชะตาพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่รู้เชื่อไม่งมงายมันใช้ปัญญาตริตรองอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ